โอเคป่ะ พอเสร็จปุ๊บจะมีเสียงดังตึก รีเลย์ไอ้รีเลย์ดวงที่หนึ่งก็ติดนะครับผม เส้นดวงนี้ก็จะถึงกันนะครับผม จะทำให้สามารถคอมนี้ได้นะครับผม อ่าลองอีกรอบนะครับผม ให้ถึงสามสิบห้านะครับผม โดยสองจะติดนะครับ นิดนึง นิดนึง พามาดูเครื่องวัดอุณหภูมินะครับผม ควบคุมพัดลมนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเซนเซอร์นะครับผม ตัวรีเลย์นะครับเอาไว้เอ่อเป็นหน้า contact นะครับผม เอาไว้คอนควบคุมพัดลมนะครับผม ตัวนี้ controller แล้วอ่ะหลักๆก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมีสถานะครับผม ตามอุณหภูมิที่เราได้เซตไว้นะครับผม ก็ตัวนี้แฟนหนึ่งแฟนสองก็จะ off อยู่นะครับผม แต่ถ้าอุณหภูมิเอ่ออุณหภูมิ เอ่อเท่ากับสามสิบองศาครับ แฟนหนึ่งติดครับผม แต่ถ้าอุณหภูมิเท่ากับสามสิบห้าองศาครับ แฟนสองก็จะติดนะครับผม มันจะติดพร้อมกันนั่นหนึ่งกับสองติด หลังจากออกแบบเสร็จแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผม จะมีตัวแฟนหนึ่งแฟนสองครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่ต่อออกมานะครับผมเอามาใช้งาน ส่วนสายนี้จะเป็นสายรีเลย์ช่องที่หนึ่งนะครับ ต่อระหว่าง เส้นหนึ่งเป็นคอม เส้นหนึ่งเป็น เอ็น โอ นะครับผม คอมกับ เอ็น โอ นะครับ เส้นหนึ่งเส้นสองนะครับผม เดี๋ยวมาทดสอบไปดูนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเซนเซอร์นะครับผม เดี๋ยวเราทดสอบไปดูว่า กรณีที่พัดลมตัวที่หนึ่งติดก็หลอด LCD ดวงหนึ่งก็ติดนะครับผม ตัวที่สองติดก็หลอด LCD ดวงที่สองก็ติดนะครับผม เดี๋ยวจะลองดูทดสอบด้วยหัวแรงนะครับผม โอเคป่ะ พอเสร็จปุ๊บจะมีเสียงดังตึก รีเลย์ไอ้รีเลย์ดวงที่หนึ่งก็ติดนะครับผม เส้นดวงนี้ก็จะถึงกันนะครับผม จะทำให้สามารถคอมนี้ได้นะครับผม อ่าลองอีกรอบนะครับผม ให้ถึงสามสิบห้านะครับผม โดยสองจะติดนะครับ โอเคมาตัวที่สองติดแล้วครับสามห้าครับ ตัวสองจะติดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาออกนะครับผม อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆครับผม ลดลงตาม ที่เรากำหนดไว้ครับผม มันก็จะดับ ไล่เรียงกันไปครับ เนี่ยประมาณนี้นะผม DIY นะ เอาไปใช้งานได้ในการควบคุมระบบพวกแอร์พัดลมอะไรก็แล้วแต่นะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราว่าจะออกออกแบบไปควบคุมอะไรนะครับผม ตัวนี้ สามสิบห้าจุดสิบ นะครับผม แต่ถ้าต่ำกว่า สามสิบห้า ก็ดวงที่สองก็จะดับนะครับผม นี่ครับ ดวงที่สองก็ดับแล้ว แฟน สองเท่ากับ off นะครับผม โอเค ถ้าต่ำกว่า สามสิบ แฟนหนึ่งก็จะ off เหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวจะลดแล้วครับ ต่ำกว่าสามสิบ ยังไงครับ โอเค ต่ำกว่าสามสิบ แฟนหนึ่งเท่ากับ off นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ DIY นะครับ สามารถเอาไป ควบคุมระบบแอร์ ระบบระบายความร้อนตามห้องต่างๆ นี่ขึ้นอยู่กับเราออกแบบนะผม ประมาณนี้ครับผม ครับ ขอบคุณครับ นิดนึง นิดนึง